ยุคนี้ นะแต่งงานน่ะมันง่ายแต่ครองคู่มันยาก นะคะเอออ่ะไม่ได้สอนใครนะอันนี้พูดความจริงแต่งงานน่ะง่ายมากค่ะแค่มีเงินจัดพิธีชอบพอกันก็แต่งงานแต่งงานเป็นเรื่องง่ายค่ะแต่การครองคู่เป็นเรื่องยาก การครองคู่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันและอันนี้ของจริงแต่งงานมันเป็นของหลอก แต่งงานมันเป็นของหลอกมันเป็นเป็นแค่พิธีกรรม เป็นแค่พิธีกรรมนะเป็นการแบบแค่จะทำให้คนรับรู้ว่าอ๋อสองคนนี้เขาเป็นคู่ครองกัน นะ <coughs> เขาแต่งงานกันนะ <coughs> มีการมั่นหมายนะทุกคนก็จะได้รับรู้ว่าอ๋อสองคนนี้เขาเป็นเขาเป็นคู่กันแล้วเขาชอบพอกัน นะเป็นเรื่องของการประกาศให้คนอื่นรับรู้แต่ว่าชีวิตคู่จริงๆมันเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกัน ยากมากฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะนะ จะได้ไม่ต้องแต่งงานหลายหนจะได้ไม่ต้องเป็นมาลัยสามชาย อ่าจะได้ไม่ต้องเป็นมาลัยสามชายศึกษาดูใจกันไปค่ะเออถ้าแบบศึกษาดูใจกันแล้วโอเคคนนี้ใช่แน่เนื้อคู่เรา นะจะลงจริตตรงกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขใช่และเนื้อคู่คนนี้เป็นพ่อของลูกเราได้คนนี้เป็นแม่ของลูกเราได้หรือถ้าเป็นคู่รัก แอล จี บี ที ก็คนนี้เป็นคู่ครองที่เราสามารถฝากผีฝากไข้ได้ก็แต่งงานกัน อืม ก็ค่อยแต่งงานกัน นะคะเออแต่ว่าก่อนแต่งงานน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือศึกษาดูใจกัน ศึกษาดูใจกันก่อนให้ดีศึกษาดูใจกันให้เยอะๆเออ จะลงจริตได้ไหมอะไรได้ไหมพี่เก้าปียังเลิกกันเลยเออนั่นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเรื่องการ รักเลิกมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นอย่าไปคาดหวังกับชีวิตมาก นะต่อให้แต่งงานแล้วอะไรแล้วโดยสุดท้ายแล้วถ้ามันไปไม่ได้มันก็คือไปไม่ได้บางคนตั้งสิบสองปี บางคนสิบสองปีหรือบางคนตั้ง หลายสิบปีสุดท้ายยังเลิกกันได้เลยมันเป็นเรื่องปกตินะคะการใช้ชีวิตคู่เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนอันนี้คือความจริงสัจธรรมอะใจเรายังเปลี่ยนเลยใจคนอื่นจะไม่เปลี่ยนได้ยังไง ขนาดใจเราเองบางทีมันยังเปลี่ยนเลยเราวันนี้กับเราอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้ ใช่ไหมขนาดตัวเรายังเปลี่ยนเลยแล้วอย่าไปคิดว่าคนอื่นจะไม่เปลี่ยนนะคนชีวิตคู่มันโอ้เหตุปัจจัยเยอะแยะมากมายอยู่กันไปนานๆถึงจุดภาวะที่มัน มันมันไอ้นี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ ขิงก็ลาขาก็แรงแล้วมันไม่หมดหมดมันหมดโปรข้าวใหม่ปลามัน มันเริ่มชินชามันเริ่มเฉยชา เออแกงก็จืดนะแบบมันอยู่ด้วยกันมันก็ มันก็ถ้าคนเขารักดีถ้าคนหมายถึงว่าคนเขารักดีเขาซื่อสัตย์นะ เขารักดีเขาซื่อสัตย์เขาไม่ได้มองแค่เรื่องของการการมาเป็นคู่กันเพื่อร่วมหลับนอนเขามองว่านี่คือคู่ชีวิตคือเพื่อนร่วมชีวิตเพื่อนร่วมเดินทางต่อให้เขาจะไม่ความรักความรู้สึกในทางการอารมณ์มันลดน้อยถอยลงไปเขาก็ยังอยู่ครองคู่กันได้เพราะเขามีความรู้สึก ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมชีวิต ด้วยกันอะไรอย่างนี้คนแก่เขาอยู่ด้วยกันยังไงล่ะคนแก่ใช่ไหมนะ ผ่านการให้อภัยกันมากี่ครั้งกี่หนอะไรใดๆ อืม นะนั่นแหละก็ เป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคาดคั้นมากนะ เดี๋ยวต้องไปเสียดายแล้วก็ไม่ต้องเสียดายบางทีครองคู่กันมาสิบปียี่สิบปีต้องเลิกกันเลิกก็คือเลิก เลิกก็คือเลิกมันเป็นเรื่องธรรมดา ต่างคนก็ต่างมูฟไปใช้ชีวิตของใครของมันไม่มีผิดถูกหรอก นั่นแหละ เออ ฟังแล้วสบายใจเอ้ามันเป็นเรื่องจริง นะคะเออเวลาไม่สำคัญเท่ากับการเข้าใจกันนั่นแหละ แต่ว่าจะแต่งงานกับใครก็ศึกษาดูใจดีๆเด้อ ศึกษาดูใจดีๆถ้ามั่นใจแล้วก็ตกลงปรงใจก็แต่ง นะ แต่งงานมันง่ายครองคู่มันยากจำคำสุภาษิตสอนหญิงนะคะโดยแพรรี่ไพรวัลย์เออจบ ไม่จากเป็นก็จากตายมันเป็นธรรมดาใครจะอยู่ด้วยกันไปตลอด ไปตลอดนิรันดร์กาลไม่มีค่ะ